สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้าบ่ายของเฮาจะแนวทางของวันจันทร์วันที่ห้าเดือนหนึ่งมกราคมจะสองห้าหกเก้าจะมาพบกับแนวทาง ของแอดจอยคือเก่าละกะตามเคยจ้า หุ้นรอบปกติของเฮาเนาะวันจันทร์วันที่ห้าจะเริ่มต้นมือแรกจะหุ้นนิเคอิรอบปกติจีนปกติห้างปกติจ้าออกผลตามปกติเริ่มต้นมือแรกของสัปดาห์วันที่ห้าเดือนหนึ่งมกราเนาะ สำหรับหุ้น หุ้นวีที่ลงแทนหุ้นรอบปกตินี่ ขอยุติการลงแนวทางละค่ะเนาะสำหรับหุ้นวีของเฮาจะเพราะหุ้นรอบปกติของเฮานี่คือกลับมาออกผลตามปกติเนาะสำหรับหุ้นวีนี่ก็ขอยุติการลงจะลงให้ต่อบ่ได้จ้ะเพราะว่าหลายแนวทางแล้วเนาะสู้บ่ไหวจ้ะถ้าลงหุ้นวีให้อีกอะ พอดีเลยบ่ได้นอนกันพอดี สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิรอบปกติของเฮาขอสรุปผลย้อนหลังให้อีกนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แนวทางคนที่สามสิบเดือนสิบสอง สองห้าหกแปดจ้า อันนี้ถือว่ามือสุดท้ายเลยเนาะวันที่สามสิบนี่เป็นวันอังคาร วันที่สามสิบเอ็ดนี่ลงหุ้นวีให้แทนเนาะ เอาสรุปผลให้แบบคร่าวๆละกันปิดไปหลายมือ สำหรับแนวทางที่สามสิบเดือนสิบสองจากสองห้าหกแปดหุ้นนิเคอิรอบปกติของเฮาแนวทางรอบเช้าเด่นหนึ่งกับศูนย์ผลจ้าห้าสามห้าห้าเจ็ดห้าบนห้าล่างกันเลยทีเดียว ผ่านไปเนาะสำหรับรอบบ่ายให้เจ็ดกับหกผลของรอบบ่ายจากเก้าสี่แปดสี่สี่จ้าสำหรับแนวทางวันที่สามสิบนี่ถือว่าผ่านไปเนาะรอบบ่ายกับสี่บนสี่ล่าง สี่สี่แปดสี่สี่อีกต่างหากเลขเบิ้ล สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ วี ไอ พี คนที่สี่จะสรุปให้เลยละกันเนาะเมื่อวานในลงมือสุดท้ายพอดีสำหรับนี้วี แนวทางนิเคอิ วี ไอ พี วันที่สี่ รอบเช้าจะให้สามกับสองผลของรอบเช้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าสี่ สามมาอยู่หลักร้อยเนาะถือว่าพลาดไปสามเจ็ดของเราอยู่หลักร้อยหลักสิบจ้ะ สำหรับรอบบ่ายให้แปดกับเจ็ดผลของรอบบ่ายแปดสี่ห้าล่างแปดสี่ แปดสี่เข่าสี่อ่ะเข่าตรงๆตัวละนี่เนาะ แปดสี่ตรงๆจะเน้นพี่โตเด่นแปดรูปแปดของเฮามาจ้ะบนมาอยู่หลักร้อยอีกเนาะสำหรับแปดสี่หลักร้อยหลักสิบ นี่คือผล นี่คือ วี พี วันที่สี่จะลงหายมือสุดท้ายสำหรับวันที่ห้ามื้อนี้ รุ่นนี่คือรอบปกติกันจ้า สำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้รอบเช้าแนวทางนี่คือให้เด่นสี่และสาม วิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นสี่ ห้า สี่เก้า สี่เจ็ด สี่สอง สี่แปด สามห้า สามเก้า สามเจ็ด สามสี่ สามแปด รอบบ่ายให้เด่นแปดกับเจ็ด จับคู่แปดรอบบ่าย แปดห้า แปดสาม แปดสี่ แปดเก้า แปดเจ็ด สำหรับเด่นเจ็ด ห้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง สำหรับแนวทางมื้อนี้เน้นรอบบ่ายเจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดสาม แปดสี่ สามเจ็ด สามสี่ สี่เก้า สี่ห้า สำหรับนิเคอิถือว่าปิดยาวเลยเนาะแนวทางของเฮามื้อนี้มื้อแรกจะสิมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นนะจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางจะเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเนาะมีตัวมักคอยตามจะบ่มีตัวมักสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีเข้าแล้วก็มีหลุดจ้ามื้อนี้ก็คอยมาปังๆเต็มๆมื้อแรกแหกมาละค่ะเนาะขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า